ไปที่ห้องไลน์เริ่มต้นที่ขีด 3 ขีดด้านบนขวามือแล้วมาที่โน้ตนะคะโน้ตแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดตั้งแต่โน้ตแรกเลยค่ะ ติ๊ก ถูกนะคะ อ่านแล้วติ๊ก สีเหลืองๆนะคะแสดงว่าเราอ่านแล้วทุกๆโน้ตนะคะ โน้ตแรกโน้ตที่ 1 และโน้ตที่ 2 โน้ตที่ 3 โน้ตที่ 2 นี้พิเศษหน่อยค่ะ จะต้องมีการเนี่ยค่ะให้ขึ้นเป็นสีเหลืองๆสติกเกอร์แบบนี้นะคะ ถือว่าอ่านแล้วค่ะ ต้องมีการเนี่ยเขียนสิ่งต่างๆลงไปอะค่ะ เป็นการแนะนำตัวทำอาชีพอะไรยังไงอยู่เนาะนะคะ แล้วก็เขียนว่า abundance คืออะไร อันนี้เป็นวิธีการกดดูว่าใครที่สามารถกดถูกใจไปแล้วบ้างนะคะ อันนี้เขียนอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อันแรกคือท่านเป็นใครทำอะไรอยู่นะคะ abundance ที่ท่านเข้าใจคืออะไรในการมาร่วมกลุ่มนี้นะคะ คิดว่าคืออะไรความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คืออะไร ข้อ 3 เขียนว่าคุณคิดว่าจะได้อะไรจาก ห้องนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการนี้เป็นการฝึกครั้งที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นค่ะ เราก็มีการกดทุกโน้ตกดถูกใจในทุกๆโน้ตนะคะเนาะแสดงตัวตนว่าอ่านแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีอยู่ในทุกๆคนนะคะ